Dawq baqnaeq jav laer nymr-aq tsawrnawv maqbyav yir jav yawq. Aqmeq.
Tiq yar taqsiq, tiq yar taqsiq.
Aqda, Zaq, Saqlaer Yawshawr-eu miqlaqkhoer, Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr yawq.
Ngaq nae jir bijawr yawq.
พระเยซูเจ้าชนะบาปและความตาย ทรงเสด็จกลับคืนชีพเป็นคนแรก เพื่อให้เราทุกคนได้มีความหวังว่าจะได้กลับคืนชีพพร้อมกับพระเยซูคริสต์เจ้า ญาติพี่น้องของเรานำหน้าเราไปหลายปีแล้ว และเราก็มาร่วมถวายบูชาสวดภาวนาให้ทุกๆ ปี เพราะดินก้อนนี้เป็นดินศักดิ์สิทธิ์ที่พระเป็นเจ้า